สามารถจะโยนทิ้งหรือทุบทิ้งได้เลยคือ สวัสดีครับคุณผู้ชม นะครับมีคอมเมนต์จากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับผม ก็ ไม่รู้ยังไงนะครับผม ประมาณ แน่จริงก็พ่นกาถูกให้ดูหน่อยนะครับ แน่จริงพ่นกาถูกให้ดูหน่อย ในคลิปนะครับอาจจะได้เห็นไปนะครับว่าพ่นด้วย กาซาต้า 7X 5500 พี่เขาก็คงว่ามันแพงนะครับ พี่เขาก็คงว่ามันแพง มันถึงได้พ่นงานออกมา แบบนี้ได้ เดี๋ยวพาไปดูนะครับเดี๋ยวพาไปดู พี่เขาก็คงคิดว่าพ่นงานออกมาได้แบบนี้ ก็มีแต่กาแพงๆเท่านั้นแหละนะครับ มันไม่ใช่กาเทพกาอะไรหรอกครับผมมันก็คือแบบ อ่ะแพงกว่าเพื่อนแล้วกันเนาะแพงกว่าเพื่อนแล้วกันนะครับแต่ ที่เขาประมาณว่า ใช้คำแบบยังไงไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไงเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับ คือ ที่บอกว่าแน่จริงเอากาถูกๆมาพ่นให้ดูหน่อยไอ้คำว่าแน่จริงเนี่ยคือจริงๆแล้วไม่ได้แน่ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม คือถ้าบอกว่าช่างหนุ่มครับช่วยแนะนำใช้กาที่มันราคาถูกๆในคนต้นทุนน้อย มาพ่นให้ดูหน่อยว่าผลงานเปรียบเทียบกันแล้วมันพอที่จะใกล้เคียงหรือมันได้คุณภาพมากน้อยแค่ไหนคำถามแบบนี้ มันก็จะน่ารักหน่อยนะครับ <laughs> แต่ใช้คำถามที่ถามว่าแน่จริงใช้การาคาถูกมาพ่นให้ดูหน่อย มันจะสื่อไปทางไหนล่ะนะครับถึงผมไม่แน่นะครับผมก็ทำอยู่แล้วนะครับคลิปที่ใช้การราคาถูกที่ผ่านมาผมก็ทำมาตลอดอยู่แล้วแต่พี่อาจจะเพิ่งยังเพิ่งรู้จักผมเพิ่งเคยเห็นคลิปผมแล้วกันนะบังเอิญผมก็ดันไปใช้กาซาต้า 7X 5005 ซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกพ่นด้วยนะครับแล้วผลงานก็ออกมาเป็นอย่างนี้ พี่เขาก็เลยบอกว่าถ้าแน่จริงใช้การราคาถูกพ่นงานให้ดูหน่อย นะเดี๋ยวผมไปหาการราคาที่แบบผมหาถูกเท่าที่ผมจะหาได้ มาพ่นชิ้นงานเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้ไม่ได้ ยังไงอ่ะไม่ได้หมั่นไส้ไม่ได้ ทำเพื่อขิงทำเพื่ออะไรนะครับคือจริงๆอ่ะผมอยากจะสื่อว่า ถ้าประมาณว่าแบบขอความรู้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เป็นแนวทางเนี่ยโดยที่ผมเองทุกอย่างเนี่ยผมก็ลงทุนเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นซื้อกามา เคมีภัณฑ์หรือว่าชิ้นงานหรือว่าอะไรต่างๆที่ผมทำในคลิปเนี่ยผมก็ลงทุนนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยเป็นคนดูนะครับผมถ้าจะสนับสนุนต่อกันแฟร์ต่อกันก็คือแบบสนับสนุนโดยการส่งคอมเมนต์ให้กำลังใจ หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังพอมีกำลังใจแต่ถ้ามาแบบว่าถ้าแน่จริงไอ้คำว่าถ้าแน่จริงเนี่ยมันสะกิดใจคนอ่านนะ โอเคผมไม่แน่แล้วกันนะครับแต่ผมจะทำให้พี่ดูนะครับผมว่าการราคาถูก เวลาพ่นชิ้นงานออกมาแล้วมันจะได้แบบเทียบเคียงหรือใกล้เคียงหรือได้คุณภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับไปติดตามชมกันเลยครับขอเวลาเตรียมชิ้นงานเพื่อจะพ่นสีแป๊บนะครับ อ่ะเดี๋ยวพ่นชิ้นงานใหม่เลยนะครับผม เบอร์600นะครับขัดเบอร์600นะครับ เรียบร้อยครับ ขัดกระดาษทรายเตรียมพื้นผิวที่จะ พ่นสีพ่นแลกเกอร์เรียบร้อยนะครับผม ครับ ในคลิปนี้นะครับประเด็นคือ เรื่องกานะครับผมเรื่องกาถูกกาแพงนะครับผมก็เคยทำคลิปบ่อยแล้วแหละไอ้เรื่องกาถูกกาแพงเนี่ย มันทิ้งช่วงมานานแล้วกัน เดี๋ยววันนี้จะทำอีกนะครับผมจะหาการาคาถูก มาพ่นชิ้นงานนะครับผม ประเด็นคือเรื่องกาเลยเรื่องผสมสีผสมทินเนอร์รอบอะไรการพ่นต่างๆผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับผมจะเอาพุ่งประเด็นไปที่กาพ่นสี ราคาถูกนะครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมไปเอากาแล้วก็เทสีใส่มาเจอกันตรงหน้าพัดลมเลยเดี๋ยวไปพ่นสีกันเลยครับผม ลืมไปจะไปพ่นได้ไงยังไม่มีกาถูกเลยนะครับผมมา นี่ครับได้มาแล้วครับผมกาเนี่ยน่าจะถูกสุดแล้วแหละ อ่ะถูกมากๆเลย ถูกอย่างขี้เลยอ่ะ ไม่เสียดายด้วยเนี่ยเอา กาใหม่ๆเลยนะครับ อ่ะ นะประกอบกันตรงนี้แหละ แกะออกจากกล่องนี่แหละ โคตรถูกอ่ะบอกเลยนะครับ อย่างถูกเลย ประกอบกันตรงนี้แหละ ไม่ต้องใส่เกจนะครับเดี๋ยวถ้าใส่เกจก็จะมีราคาขึ้นไปอีกนะครับ เกจวัดลมก็มีราคานี่ ประกอบตรงนี้เลย ไม่ออกอีก นะ นี่ อ้าวยี่ห้อนี้แหละอ่ะ นี่แหละยี่ห้อนี้แหละ นี่ อ่ะเดี๋ยวผมไปผสมสีมาเทใส่นะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเทสีลงกาเลยนะครับ พอ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับนะปิดฝา ไปเจอกันชิ้นงานครับ พ่นสีเรียบร้อยนะครับผม2เที่ยวพอนะครับเอาแค่พอกลบก็พอนะครับผมสีดำพ่นง่ายนะครับต่อไปนะครับผมเดี๋ยวไปเอาแลกเกอร์นะครับเทลงกามาพ่นกันเลยนะครับผมโอเคครับ แลกเกอร์ผสมมาแล้วนะครับผมกาลูกเดิมนะครับกาลูกเดิมนะครับ นี่นะครับผม นะ ไปพ่นกันครับ รอบที่หนึ่งนะครับรอบที่หนึ่งนะครับ รอบที่สองนะครับ มาดูผลงานที่ได้กันก่อนนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ พวกฝุ่นพวกแมลง ช่างมันนะครับไม่ใช่ประเด็นนะครับ ที่มาพ่นเนี่ยคืออยากจะเห็นแค่ เม็ดพวกเม็ดแลกเกอร์ พวกเม็ดแลกเกอร์เม็ดสีเท่านั้นนะครับ นี่ครับผม กาลูกนี้นะครับยังไม่ได้เทแลกเกอร์ออกเลยนะครับ นี่เลย ประมาณนี้ครับ นี่ครับแลกเกอร์ยังไม่ได้เทออกเลยนะครับนี่ครับ พ่นเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ถูกมากนะครับกาลูกนี้ถูกมากนะครับผม200กว่าบาทนะครับผมหาซื้อที่ไหนก็มีนะครับตามร้าน Shopee ก็มีนะครับมันถูกมากจริงนะครับผม ถูกมากนะครับถูกจนกว่าแบบ คือ สามารถจะโยนทิ้งหรือทุบทิ้งได้เลยคือถูกมากๆนะครับ นี่ครับคือถูกจนไม่เสียดายนะครับผม โอ้ยห้องพ่นยังแพงกว่ากาอีก นี่นะครับ คือใช้ครั้งเดียวก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับถ้าเอามาใช้กับพ่นกับรถคันเดียวครั้งเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับผม ไม่ต้องไปเสียดายนะครับเพราะว่ากามันถูกมากๆนะครับผม ไหนวะ อ่ะเนี่ย นะครับเราถูกแม้กระทั่งแบบเราสามารถ ทำลายมันทิ้งได้เลยนะครับผม อันนี้ไม่ได้มาดูถูกเครื่องมือหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า กามันถูกมากจริงๆนะครับผมแล้วมันก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็ ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ที่ทำแบบนี้ไม่ได้สื่อไปทางไหนเลยนะครับคุณผู้ชมคือผมกำลังจะสื่อว่ากามันถูกมากๆด้วยนะครับ กามันถูกมากๆราคาหลัก200กว่าบาทเนี่ยครับแต่ว่ามันสามารถ ทำงานคุณภาพออกมาได้แบบพ่นรถรอบคันก็ได้นะครับ คือทำงานได้ทุกหน้า <coughs> นะครับ แล้วถ้าถามต่อว่าแล้วทำไม ช่างหนุ่มไม่ใช้แบบการาคาถูกซ่อมรถล่ะนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าจะดีกว่ากาที่มันราคาแพงนะครับผม จะถูกจะแพงเนี่ยคือขอให้เรานะครับ รู้จักวิธีการขั้นตอนการใช้งานของมันนะครับ สำหรับผมกาถูกกาแพงแตกต่างกันยังไงใช่ตัวนี้พ่นออกดีกว่ากว้างกว่าละเอียดกว่าการกดการอะไรมัน smooth มันเสถียรกว่านะครับ แล้วก็เครื่องตัวของมันเนี่ย body ของมันเนี่ยมันก็ใช้วัสดุที่มัน ยังไงอะคุณภาพกว่านะครับโดยที่ไอตัวถูกเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดของมันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องงานเลยนะครับเรื่องงานเนี่ยอยู่ที่ผู้ปฏิบัติงานตรงๆเลยโดยตรงเลยนะครับผมว่า เครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีเนี่ยเราสามารถจัดการบริหารมันยังไงให้ผลงานมันออกมาดี นะครับผมถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจการุ่นนี้นะครับเนี่ยราคาหลัก200กว่าบาทเดี๋ยวผมหาลิงก์ปักไว้ให้ในตะกร้าในคอมเมนต์ไปเลือกซื้อกดสั่งซื้อกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ช่างหนุ่มฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ